เอา วันนี้จะได้ส่งอันไหนบ้างอันนี้นะเอาเฉพาะวันนี้พรุ่งนี้ก็มีอีกเจ้าหนึ่ง
อ๋อ อันนี้ไอ้ลูกค้าสมุทรสงคราม
สมุทรสงคราม
อินโด อินโดห้าตัว
อ่าเช็คดูเดี๋ยวอินโดห้าตัวพวกนี้จะปาก ปากหูจัดอ่ามีปากแล้วก็หูจัด มันจะกัดกันในบ่อสักหน่อยช่วงนี้
อืม
อืม อายุยังไม่เท่าไหร่ครับประมาณหกเดือนกว่าๆนี่แหละ
อืม
อ่าแต่ว่าลูกค้าขอไปนั่นก่อนเลี้ยงก่อน มีทั้งหมดกี่ตัวนะ
อินโดห้าตัว
อินโดห้าตัวอันนี้แถมให้ไปลองนะว่านี้เช็คแล้วมันจะเป็น ตาจัดสายนี้เพิ่งเอามาเช็คห้าเดือนดูเชิง
แล้วก็ของพี่แกจะมีลงหาง
อันนี้อันนี้อันนี้ไปจังหวัด
สมุทรสมุทรสงคราม
สมุทรสงคราม
นี่ไงของแกของพี่แกจะมีอันนี้ด้วย
จะมีอินโดแล้วก็มีตัวเมียที่สั่งไว้ก็คือ
ครึ่งตัวหาง
ครึ่งตัวหางและ
สองตัวแล้วก็ปากตา
ปากตาจะเป็น พี เอ็ม เหมือนเดิม พี เอ็ม นี่ใกล้จะหมดแล้วนะครับแล้วคราวนี้เป็นอะไรอีกเจ้าอีกเจ้า
เอออันนี้เป็นของ Lazada
อันนี้เป็นของกลุ่ม Lazada จะส่วนมากจะเป็นตัวเมีย
ตัวเมีย
อ่า ตัวนี้ แต่ว่าสายท้องยังไม่ส่งใช่ไหมส่งพรุ่งนี้ใช่ไหมท้องอย่างเดียวนะ
ของอย่างเดียวของ
ของพี่อะไรนะ
ของนครเอ่อศรีธรรมราช
ของนครศรีธรรมราชส่งไปแล้วรอบนึงแล้วอันนี้รอบที่สอง
ตรง จ้ะ
อ่าแต่ว่าจะเป็นชุดพ่อพันธุ์แม่พันธุ์เพราะว่า ปลามันกัดได้มันหมดแล้วมันเหลือแต่ ปลาที่อ่ารอยใหญ่แล้วอ่ากับตัวเมียแกสั่งอีก ครับ